ไปเลยเรื่องนี้น่าสนใจนะครับสำนักวิจัยแห่งชาตินะครับหรือวช.เนี่ยจับมือกับสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลอง ขนกองทัพโดรนบุกชุมพรฝึกบินแปรอักษรคอเป็นแห่งแรกของภาคใต้เลยนะครับเดี๋ยวนี้โดรนทำได้หลายอย่างนะครับพี่บูโดยที่สำนักงานวิจัยแห่งชาตินะครับกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยกระรวมกับสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับจัดกิจกรรมสนับสนุนวิจัยนวัตกรรมเชิงอบรมนะครับหน้าเทคโนโลยี
อืม ครับ
การโดรนแปลอักษรเพื่อประยุกต์เข้าสู่การใช้งานภาคใต้ครั้งที่1นะครับมีดร.วิภารัตน์ดีอองผู้อำนวยการสำนักงานวิจัยแห่งชาติเดินทางเป็นประธานเปิดการอบรมมีนายวิสาพูนธิรัตน์ผู้ว่าการจังหวัดชุมพรให้การต้อนรับนะครับอบรมครั้งนี้จัดขึ้น 5-7 นะวันนี้วันหนึ่งนะครับ
อืม
มีนักเรียนนักศึกษาเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ต่างๆเขาฝึกอบรมกว่า100 คนที่ชั้น3อาคารโอท็อปเทศบาลเมืองชุมพรครับ
ครับ ก็มีโปรแกรมควบคุมนะครับไม่ใช่ควบคุมด้วยคนแลตอนนี้นะครับโดยดร.วิภารัตน์ดีอองผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติกล่าวว่ามุ่งส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาด้านการศึกษาการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีให้เกิดการสร้างนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆเพื่อให้เกิดนวัตกรรมที่หลากหลายและเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศและสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับซึ่งเป็นผู้นำในด้านการพัฒนาเทคโนโลยีเกี่ยวกับโดรนในประเทศที่ประสบความสำเร็จในการคิดค้นและพัฒนาซอฟต์แวร์การสร้างงานโดรนแปลอักษรที่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศกล่าวได้ว่าโดรนแปลอักษรฝีมือคนไทยเป็นนวัตกรรมหนึ่งเดียวในอาเซียนและ1 ใน 9ของโลกดังนั้นวช.
โอ
จึงได้จัดให้มีการสนับสนุนแก่สมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับผ่านการ
้
อบรมนะครับผ่านโครงการอบรมมาตั้งแต่ปีงบประมาณ 2565 จนถึงปัจจุบันที่ผ่านมาการดำเนินโครงการดังกล่าวเกิดผลงานและนวัตกรรมที่สำคัญมากมายซึ่งเป็นการยกระดับการพัฒนาเทคโนโลยีของคนไทยให้ก้าวล้ำไปอีกขั้นทัดเทียมกับเทคโนโลยีของต่างประเทศทั้งนี้การจัดอบรมเชิงปฏิบัติการถ่ายทอดเทคโนโลยีโดรนแปลอักษรในภาคใต้มีกำหนดจัดขึ้นใน4จังหวัดนะครับจังหวัดชุมพรจังหวัดตรังจังหวัดภูเก็ตและจังหวัดสุราษฎร์ธานีตามลำดับโดยนักเรียนนักศึกษาหรือว่าผู้สนใจสามารถติดตามข่าวสารการอบรมได้ที่
ครับ
Facebook Fanpage สำนักงานการวิจัยแห่งชาติและสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับนะครับ
โอ้โหนี่ไปไกลเลยจริงๆนะครับนวัตกรรมเดี๋ยวนี้นะดูโดรนบินลำเดียวว่ายางนี่บินเป็นฝูงเลยครับพี่เบา
ครับ มีซอฟต์แวร์นะครับใช้คอมพิวเตอร์ควบคุมนะครับ
อ๋อ แต่เรา เลยในนั่งเดี๋ยวนี้สงครามมันรบกับโดรนกันแล้วนะ ครับ